หัวปลาหม้อไฟของเราเนี่ยจะเป็นหัวปลาใหญ่เราเอาปลาหมอทะเลเนี่ยมาทำเนี่ยมันจะอร่อยแล้วมันหนึบรับประกันเลยว่าใครกินแล้วเนี่ยต้อง ถูกใจ เป็นเมนูปลาใหญ่ที่ไม่มีร้านอื่นร้านไหนที่จะทำแบบเราเราจะคัดปลาเกรด เอ เลยรับประกันความสดแน่นอน ปลาหมอทะเลผัดพริกเกลือฮะเนื้อกรอบแล้วก็หนังเด้งพอทานไปแล้วมันจะรู้สึกเผ็ดร้อนพอรู้สึกเผ็ดร้อนปุ๊บเนี่ยเราก็จะหาเครื่องดื่มเย็นๆจากเป๊ปซี่เนี่ยเข้ากันเลยครับ สวัสดีครับผมชื่อเฮียเล็กนะครับเป็นเจ้าของร้านข้าวต้มสุขโชคนะครับอยู่เขตสมุทรปราการนะครับ ก็ไปหาหมอมาหมอบอกว่าเราเป็นโรคไขมันในเส้นเลือดสูงก็เลยหมออยากจะให้กินอาหารเพื่อสุขภาพเราก็เลยหันกลับมาทำเมนูปลาเพื่อสุขภาพจะเป็นปลาทะเลน้ำลึกทั้งหมดเลย signature ของร้านเราจะเป็นปลาทะเลน้ำลึกทั้งหมดเลยแล้วไม่ใช่ปลาเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ๆยักษ์ๆหมดเลยเพราะพวกนี้จะมีโอเมก้าสามสูงแล้วก็จะมี ประโยชน์ทางร่างกายสูงมากครับ เป็นเมนูปลาใหญ่ที่ไม่มีร้านอื่นร้านไหนที่จะทำแบบเราเราจะคัดปลาเกรด เอ เลยซึ่งซึ่งปลาเกรด เอ เนี่ยเขาจะโดนสั่งไปก่อนแล้วให้คัดเลือกมาเป็นเกรด เอ เลยไม่มีการเอามาโชว์หน้าร้านปลาของเราเนี่ยจะสั่งขึ้นจากเรือแล้วก็ล็อกไว้ให้เราเลยรับประกันความสดแน่นอน ที่ร้านเราจะมี ปลาหมอปลาเก๋าปลาอินทรีปลากระเบนปลาแซลมอนปลาทูน่าก็มีเป็นบางวันปลาบางตัวอย่างปลาหมอเนี่ยต้องทำยอมขาดทุนไปก่อนเลยครับเพราะความอยากจะให้คนรู้จักปลาหมอทะเลตัวใหญ่ๆแล้วหนังเด้งๆแบบนี้ ข้าวต้มปลาหมอทะเลทางร้านเราเนี่ยก็จะคัดเนื้อหนังเนื้อหนังแล้วก็มาทำใส่น้ำซุปของทางร้านเราปลาเก๋าลวกจิ้มเนี่ยเราจะเป็นสูตรของทางร้านนะพอลวกขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็จะมีเครื่องผักที่มีกลิ่นหอมพิเศษทางร้านเราเนี่ยใส่เข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เทใส่จานที่เป็นเรือแล้วมาเสิร์ฟปลาร้านเราก็ไม่ได้แพ้ใครอยู่แล้วแล้วครับเรามั่นใจในปลาเรามาก หัวปลาหม้อไฟของเราเนี่ยจะเป็นหัวปลาใหญ่หนังเขาเนี่ยจะหนากว่าก็จะเป็นปลาหมอทะเลผัดพริกเกลือฮะอันนี้จะออก texture เขาจะออกแบบว่า เนื้อเนื้อกรอบแล้วก็หนังเด้งแล้วก็ผัดกับพริกเกลือแล้วมันจะดูเข้ากันมากฮะแล้วก็ทานเมนูรสเด็ดของเราแล้วก็ทานคู่กับเป๊ปซี่เนี่ยเข้ากันเลยครับ ร้านข้าวต้มสุขโชคเราอยู่ถนนเทพารักษ์กมสี่นะฮะอยู่สมุทรปราการอำเภอเมืองร้านเราเปิดตั้งแต่สี่โมงครึ่งนะไปถึงตีสองนะครับทุกวันครับแล้วเราหยุดจะหยุดวันจันทร์นะแต่ว่าโทรมาได้นะครับศูนย์ แปด สอง เก้า สอง สาม ห้า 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 หกครับ